อ่าพี่น้อง วันนี้เราก็สิพาพี่น้องมา เฮ็ด ซุปหน่อไม้พี่น้อง แล้วเราก็ใส่เลย บ่ได้ถ่ายตอน อันนี้ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่า โทรศัพท์ชาร์จไว้อยู่พี่น้อง อยู่รถ ตาข้าวคั่วพี่น้อง ซุปหน่อไม้ อ่า ก็ ใส่น้ำปลาแดกพี่น้องแดกขวด ใส่ลงไป หอม หอมชีเราหั่นไว้พี่น้องใส่เข้าไป กินชีลาว น้ำปลาหน่อยนึง คนพี่น้องคน คนเข้ากันพี่น้อง รู้สึกว่าจะเข้าขวดน้อยจักหน่อยนะ อืม โอ้ยบ่ถนัดเด้อพี่น้อง คนมือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็เออ แซ่บๆพี่น้องมื้อนี้ แหน่เห็นบ่พี่น้อง ตอนคนเข้ากัน ชิมเบิ่งพี่น้อง อืม แซ่บๆพี่น้อง บ่เผ็ด ใส่พริกอีกก่อน ใส่เบิดเลยเหรอ นี่ กินได้บ่น้อพ่อใหญ่นี่ แดงโลเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้กระเด็นออกแล้ว เผ็ดแห้งเพิ่นก็สิกินบ่ได้พี่น้องเอ้ย หอมเอาใส่หมดไปเลย แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บๆนำกันน่ะ บ่หันคนบ่คักมันได้ วางกล่องคนคราวหนึ่งพี่น้อง นี่ ซุปหน่อไม้ กาดยามแลงๆพี่น้อง เฮ็ดซุปหน่อไม้พี่น้องเบิ่ง กะ สิบ่ทันได้กินให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันบ่ทันค่ำ กะรอพ่อใหญ่ก่อนพี่น้อง กะ ประมาณนี้เนาะ คลิปนี้ก็ได้ กะมักกะฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง ไอ้ช่วงนี้ก็บ่ทันได้มี ความเคลื่อนไหวไปทางไหนดอกพี่น้องยังติดโควิดอยู่พี่น้อง ถ้ามี อิหยังล่ะคลิป ออกไปข้างนอกเด็ดๆเนี่ยก็สิ มาเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง อ่าหรือว่า ไปหาถ่ายรถแห่รถหยังจั่งซี้ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องอ่าแซ่บๆนะกันพี่น้องซุปหน่อไม้ ใหม่ๆเลย เป็นหน่อไม้ดองพี่น้องหน่อไม้เขา ซื้อมาจากตลาดต้ม แล้วก็หั่นอย่างดี ครับก็คลิปนี้ก็สิประมาณนี้ ถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง ขอบคุณครับ